เฮ็ดบ่ได้พี่น้องมื้อนี้เฮ็ดบ่ได้ครับได้ซ้ำนี่ <laughs> ก็พอได้เก็บได้กินอยู่ครับ
ได้อยู่ที่ไปอีกอยู่
ไปอีกจุดนึงครับ
ดาวอังคาร
ตอนนี้เศร้ามีแห้งครับนั่งชมวิว
ไอ้ไก่ไอ้ไก่ไอ้ไก่จะลองเห็ดสามชาใส่รถขนาดดูเร็ว
อาจารย์จะเฮ็ดนะ
เร็ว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 
เลขสามนั่นนี่แหละ
เร็วเร็วกดเลขสามเลขสาม โอ้
เอามันหมายความว่าอย่างเดียวเลย
สามชา เออกดสามชา
เฮ็ดมากันไหน
เมื่อนี้ครับ เป็นเสาร์ของวันที่17ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับ บ่าวบอย แดนดินถิ่นอีสานพี่หดินถิ่นอีสานครับ แล้วก็ บ่าวไก่ครับมานำกันครับน้องแต้มครับคุณยายไพ่บ่าวโจครับ มาหาเห็ดมื้อนี้บ่าวบอยมา ดงบ้านเด้อครับ บ้านหนองเม็กนะครับ บ่ได้ไป ดงวัดป่านะครับ พี่น้องกมาซอยรุ่นเป็นกำลังใจ ให้มาบอยนี่เด้อครับมื้อนี้สีโศกสีมันที่ได้เห็ดบ่ครับมื้อนี้ครับ เห็ดพ่นออกหลายมือแล้วครับผมพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันครับผม ดอกแรกแห้งมันบ่บอยครับ สวยครับผม ดอกที่สองครับพี่น้องครับ ว้าว ไม่ได้หักขาใหญ่พี่น้องปวกกินถ่าแล้วครับ <laughs> มาแล้วครับ ดอกที่สามจ้า ครับผม ดอกงามครับผมพี่น้องครับ ครับผมพี่น้องดอกหนึ่งครับเขียวปื้อๆเลยครับ เก็บเลยจ้า เห็ดหน้าเขียวสวยๆเลยครับผม ครับผมพี่น้องครับอีกดอกหนึ่งครับงามๆครับผมพี่น้อง ว้าว เขียวหลืมๆเลยครับผมพี่น้อง ครับ หนึ่งดอกสวยๆเลยครับพี่น้องผมนะครับ ปาดเลยครับ พี่น้อง แข็งๆครับ ดอกครับ เห็ด เอียงนี่พี่น้อง <laughs> บ่กล้าเก็บครับเพราะว่าบ่เคยเห็นครับผมพี่น้อง ครับผม ดอกนึงครับ ได้เลยจ้า ครับผม พี่น้อง ผึ้งเขาดงครับ ครับ เห็ดผึ้งเขากำครับ โอ้ เห็ดผึ้งเขาดงครับพี่น้อง โอ้ขางามๆเลยครับ ดอกงามๆเลยครับผมพี่น้องนะครับ กอแดงใหญ่จ้า อุ้ยพี่น้องแดงจึงครึ่ง โอ้ยพุ่นนะครับ หัวแดงจึงครึ่งเลยครับ อึ๊บ นะครับ พี่น้อง ดอกงามๆครับ ซอยนี้พี่น้อง ก็เจ้าบ่เห็นพี่น้องเอ้ยเถาหมดครับ แต่อยู่ครับดอกหนึ่งครับ ครับ ดอกงามๆเลยครับผม ครับ ไข่เขียวครับ ว้าว เห็ดหน้าเขียวครับผมพี่น้อง ครับ ดอกนึงครับ งามๆอยู่ด้วยครับผมพี่น้องนะครับ ผึ้งแขกดอกงามๆเลยครับ ครับผม ดอกบักใหญ่เลยครับผมพี่น้องครับ ดอกนี้พี่น้อง ตุ้มๆเลยครับผมพี่น้อง นะครับ ดอกงามๆเลยจ้า หน้าเขียวครับ พี่น้อง บ่บอยเตะขาอัน เห็ด เอียงกันนะ เห็ดเพิ่งเข้าดงครับผมพี่น้องนะครับ หนึ่งดอกครับ ดอกหนึ่งครับผมพี่น้อง งามครับ เพิ่งเขาดงดอกหนึ่งครับ ครับผม ดอกสวยๆครับ อุ้ยดอกนี้งามพี่น้อง อู้งามๆเลยครับ ครับผม อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ดอกนี้ก็งามคือกันครับ นะครับ โอ้พี่น้องครับ
เห็ดไข่เขียวครับ ดอกนึงเขียวๆเลย
เก็บได้ยังจ๊ะ
งามๆครับ มา
แล้วก็อยู่มีทางครับ
ถ้าพุ่นได้ดอกตูมทั้งนี้ได้ดอกบาน <laughs> มาดงไม่ละพี่น้องโอ้ย บ่มีเห็ดครับดงในบ้านเพิ่นบ่มีเห็ดครับบ่าวบอยมาดงใหม่ครับ มาเห็ดกับแป้งดอกนี้ครับผมพี่น้องอุ้ยแบบหนาเลยครับผม ดอกนึงครับเห็นนางแหล่จ้า นางแหล่สวยๆครับผมพี่น้องดอกนึงครับ ดอกน้อยๆตะเปาะตะแปะพี่น้อง <laughs> เบิ่งในพี่น้อง ขอดงที่สองแล้วครับ พี่น้องครับดงแหลกบ่มีครับผมพี่น้อง นะครับ ตามมาจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับผม พี่น้องครับ เห็ดเพิงน้อยครับ ดอกงามๆครับผม หนึ่งดอกจ้าสีสวยครับ เดี๋ยวเด้อบ่าวแต้ม บ่าวแต้มพอแล้วครับดอกหนึงครับเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันครับ โอ้ยให้แมงกินครับผมพี่น้อง แบ่งคนละครึ่งนะหารสองจ้า เห็ดข้าวแป้งดอกงามๆครับโอ้ยดอกแบบหนาให้พี่น้องนะครับ ข้าวแป้งครับ สองดอกครับ ดอกนึงพี่น้อง นั่งเลยดอกงามๆเลยครับ ดิน พี่น้องดอกบักงามเลยครับ
ได้อยู่นี่ให้เขาสองดอก
ครับผมพี่น้องครับ เห็ดนางแร่จ้า ดอกใหญ่เลยครับ ว้าว ขางามๆครับ ขาวครับ ดอกแข็งๆเลยครับ ครับผม หนึ่งดอกครับ อู้งามๆเลยครับ ครับ โอ้ งัดกับ งามใหม่พี่น้อง แหละครับพี่น้อง ดอกตุ้มๆครับ ครับผม เจออีกแล้วจ้า อยู่ข้างเงาใหม่เลยครับผมพี่น้อง นะครับ งามๆครับผมนะครับ อุ้ยครับผม
อีกโดนอยู่ด้วยครับพี่ พี่ก็โทรมาบอกผมก่อนว่าบ่ได้ต้อนรับเลยครับ
ดอกยังงามเลยครับ
สวัสดีครับพี่ใหญ่
อุ้ยน้อง ครับ
อยู่สวนปาล์ม
ครับผม เก็บรัวๆเลยจ้า ครับ เป็นงามๆพี่น้อง ครับดอกนึงครับ <laughs> เกิดอยู่เทิงเงาอันนี้ผมพี่น้อง เทิงเงายาค่าฮะ บ่าวแต้มเห็นอีกแล้วครับ เอาไปเก็บน้ำบ่าวแต้มครับ ครับผมพี่น้องครับ ปาดเลยขาเลยครับ มึงครับผม ดอกงามๆเลยครับ ครับ
น้ำด้วยเหรอใช่ไหม
ครับผม ดอกงามๆครับ น้องครับ เฮ้อพี่น้อง ดอกน้อยๆแต่ว่าแข็งครับผมพี่น้อง เห็ดนางแหล่หมู่หนึ่งครับ เห็ดนางแหล่หนึ่งหมู่เลยบันับกันครับผม พอสิได้จากดอกครับ นี่ดอกที่หนึ่งครับ ดอกที่สองครับ งามครับผม ดอกที่สามครับผม ครับ ดอกที่สี่ครับพี่น้องครับโอ้ย เจอกันตอนแก่ <laughs> น้องนะครับ ยังงามงามมากอยู่ครับผมพี่น้อง ดอกที่ห้าจ้า โอ้ยดอกนี้พี่น้อง นะครับ ดอกที่ห้าครับ ดอกที่หกครับผม โอ้ดอกงามๆเลยครับพี่น้อง ครับพี่นั่งเลยดอกงามๆเลยครับผม ดอกที่เจ็ดครับ โอ้ดอกงามครับผม ดอกที่แปดครับ โอ้งามๆครับ ดอกที่เก้า ดอกที่10ดอกที่11ครับโอ้ยพี่น้อง ดอกที่10 11ดอกที่11แล้วครับ พี่น้องครับ สวยๆเลยครับ
ดอกนึงนี่
นี่ครับดอกนึงครับผม
ไปเก็บ เก็บเห็ดบางห้างล่ะ
ครับผม
เพราะว่าลุงบ่ทันได้
ครับผม
เอ้ย
ดอกงามๆครับ
บ่หลายล่ะกันเพิ่นมา
เอาใหม่ซุ้มน้ำมันดีอยู่
กินมาได้เขาก็ได้เอาให้เพิ่นนี่มันเสียซื้อเฮาเอาใหม่เขาไปหาหมูก็ได้
ครับ หนึ่งดอกสวยๆครับ ครับผม โอ้พี่น้องครับ ปาด เห็ดดอกนี้พี่น้อง เห็ดหนังงัวครับดอกงามๆเลยครับ
ธรรมดาบ่แต้มตาลุงดีอยู่บ่ ธรรมดาอยู่บ่ ธรรมดา
อากาศแบบ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผมพี่น้องบ่นะครับเมืองนะครับ
ธรรมดานี่ธรรมดาอยู่ดอกทางยศมั่ว ธรรมดาอยู่เนาะ ธรรมดา
อยากมืดๆแน่เด้อครับผมพี่น้อง
นี่เฮ็ดแป้ง
ใช่ เกี่ยวไหมเต้ โอ้ยเถ่าเหรอ เถ่าคือผู้สี่นี่เว้ย จะได้ออกไปหา FC ก่อนครับผมพี่น้องครับเพิ่น มาเล่นน้ำ
โอ้เดี๋ยว
เพิ่นว่าเพิ่นมาจาก ไสก็ไอ ฮะ จากอุบล จากอุบลครับ FC มาจากอุบล เพิ่นมาเล่นน้ำเพิ่นมาหาครับมาเยี่ยมมายามครับผม
ขอบคุณกับมิตรภาพอันดีงามนะคะพี่ตุ๊กมอบรางวัลให้คนละ20,000นะ เก็บไว้นะคุณพ่อ
ออกมาหอดรถแล้วครับพี่น้องโอ้หมื่น ออกไปลัดเพิ่นก่อนครับเพิ่นสิลงมาหานะครับเพิ่นว่าเพิ่นอยากมาหาเห็ดนำมาจังครับก็สิได้ ก่อนเพิ่นสิเมื่อก็สิได้หาแนวฝากแนวตอนครับ โคโรนา
นี่เหลือโคโรนา
อีโบลา กระตาบ้าบอยครับแทนแทนแทน
เดี๋ยวเพิ่งลงไป
แทนแทนแทนกระตาบ้าบอยครับผมพี่น้องครับไปสิเตรียมแล้วจ้า นี่กระตาพี่หัวดินพี่โจครับ ดอกสวยๆ เดี๋ยวไปรอรุ่นน้ำกันอีกครับผม เห็ดเพิงหน่อยครับพี่น้อง เกียงหวานนะครับนี่ เห็ดเพิงน้อย
ได้พี่น้องมื้อนี้เราได้ครับได้ซ้ำนี่ <laughs> ก็พอได้เก็บได้กินอยู่ครับ
ได้อยู่ที่ไปอีกอยู่
ไปอีกจุดนึงครับ
ดาวอังคาร
ตอนนี้เศร้ามีแห้งครับนั่งชมวิว
ไอ้ไก่ไอ้ไก่ไอ้ไก่จะลองเห็ดสามชาใส่รถขนาดดูเร็วเร็ว เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว
ตัวเลขสามนั่นนี่แหละ
เร็วเร็วกดเลขสามเลขสาม โอ้
เอามันหมายความว่าอย่างเดียวเลย
สามชา เออกดสามชา
เฮ็ดมากันไหน
พี่ตุ๊กคนมาแต่โรงพยาบาลสมประสิทธิ์พุ่นนะครับนะครับพี่ตุ๊กคนสวยครับนะฮักครับผม มาหาน้องหานุ่งครับ ครับมาเยี่ยมยามน้องน้องนุ่งครับ
แม่หนูบ่มีหมู
ครับ
หนูคนบ่มีหมูตัวแม่
เออ
อีหลีตัวหนูไปอยู่กรุงเทพโดน ไปอยู่กรุงเทพโดน
กินข้าวกินน้ำเราบ่ครับ
กินแล้วจ้ะกินแล้วก็มา
อ๋อ
ผมโทรไปถามน้องเพิ่นว่าใหญ่เพิ่นกินข้าวหรือยัง
กินแล้ว
พี่ตุ๊กก็โทรมาบอกว่าสิเฮ็ดแนวกิน
บ่มีเบอร์
เออเดี๋ยวผมให้เบอร์ไว้ครับ
ก็ได้ถามมาหอดสันครับ
ถามมาตลอดรับรองว่าถ้าคนอุบลถามมาทั่ว
ครับมาน้ำกันมาหา
ครับนี่ FC ครับผม FC ของ
ไปมาหาสู่กันครับมวน กันนะครับ
บ่าวบอยบ่าวดินครับพี่ตุ๊กนะครับ
ออกจากบ้าน มาเซ็นชะย่างกูล
ไปกับแบบม่วน พอกันได้หลายคนกับม่วนกับหาวไปน้ำกันครับ
พี่น้องอยู่บ้านน้องแต่บ้านหัวเรือนี่นามสกุลสายแววเนาะแล้วก็มา
เอา
เยี่ยม
ติดตามรับชมมันครับว่า
ว่าแม่นอาจารย์สุนันทาบ่
มันหลายแห้งมันเลยบ่ฮู้ว่าไผเป็นไผ
เขาสิไปหาเห็ดดงได้อีก
อยู่บ้านหัวเรือนี่อาจารย์สุนันทา
เพราะว่า บ้านหัวเรือ พ่อใหญ่คนกับหนี
กัดขุมตาข่อย
อ๋อครับ
แต่ว่าไปได้เมียอยู่ในเมืองอุบล
ครับเดี๋ยวสิพา
ก็เลยพากันอยู่ในเมืองอุบล
เพิ่นไปเก็บเห็ด
อยู่ในเมืองเลยถนนคอนกรีตบ่มี
ไปเลาะเบิ่งเห็ดนำกันครับผม
เห็ดบ่มีก็
ผ่าน
พี่น้องครับ
ลุยน้ำเด่นน้ำกันแล้วครับ
ค่ะ
เก็บได้ครับ
มีเฮ็ดปวกค่ะ
เห็ดเพิ่งเขา
ไอ้ของเขาตัวนี้ดอกนึงไก่
บ่แม่นครับตอนนั้นเจ้าจะไปเก็บ
ไก่ไม่ทาย
เก็บครับเก็บ
ปลาเห็ดเพิ่งเขา
นี่ท่าดอกนี่
ว่าหันเก็บ
นั่นนี่นี่พี่
ใช่เนี่ย
เก็บเอาแม่
ตุ๊กนั่น
ฮะ
นั่นน่ะพี่ตุ๊กเก็บเอานั่น
มันทายแล้วเก็บเอาเด้อให้มันทายสักคน
นี่นี่พี่ตุ๊กพี่ตุ๊กนี่นี่นี่
ให้มันบนนี่ตัวนี้ให้บ่ไก่ทายครับ
มาหาแล้วครับเก็บเลยเก็บเลยครับ
ไปถ่ายรูปบ่
เก็บเลยเก็บเลย
ถ่ายเลยเอาเลยเอาเลยเก็บเลย
เก็บเลยเก็บเก็บเก็บ
อุ้ยดอกน้อยก็มี
นี่ครับ
เก็บ
นี่ครับดอกหนึ่ง
ครับผมพี่น้องเบิ่งเนี่ย
เก็บเอา เออทาย
นี่พี่ตุ๊ก
มาน้ำกันมาอยู่เก็บเห็ดอันเพิ่งเขา
โอ้ ยดอกน้อยมันแดง
พี่ตุ๊กดอกมัน
แม่นบ่บ้าบอยเห็ดเพิ่งเขาแม่นบ่
โอ้ย บ้าบอย
แม่นเห็ดเพิ่งเขา
เพิ่งเข้าจ้ะ
เกิดอยู่หมู่เดียวครับพี่น้อง
เพิ่งเข้า
บ้าบอยเดี๋ยวเห็นหน่อยมัน
พากันยุ่มเก็บกันอยู่นี่
เพิ่งเข้าเพิ่งเข้า
มีให้ได้หลายแนวไงเนาะพี่น้องเนาะพ่อได้เก็บได้ตำพ่อได้เอาไปอยากไปกินนะครับเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ ไปเดี๋ยวไปนี้
ติดตามรับชม
ที่ก็เห็นหน่อยแท้
เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งน้ำกันอีกครับ
บ่เจ็บ
พี่ตุ๊กกินเป็นอยู่ที่เห็ดผม
โอ้โห ก้อยอร่อยลาบ
โอ้แมนแมนครับ
ไปต้มน้ำออกใส่บักแข่งด้วยค่ะความขมนี่บ่มี
แมน แมนครับผม
เสร็จละก้อยสุดยอด
เห็นหลายๆเนาะเป็นหมูเนาะครับได้จากก้อยนึงพอดีเนาะครับ
ใช่ ซื้ออยู่ตลาดเนี่ย ที่ไทยอยู่บ่นี่ บ่ฮู้นำคือแนมเห็น
เพื่อนเพื่อนดอกนึงที่ขามา
โอ้
สองดอกสามดอก
ปลาพี่ตุ๊ก
นั่นครับพี่น้องมีแต่ดอกงามๆครับเห็ด
คุณน่ะ
พี่ตุ๊กปลาเลย
ยูคาเพิ่งนะครับคุณ
จุ่มหนึ่งจุ่มหนึ่ง
โอ
โอ้
ย
เก็บได้ดิ
สุดยอดสุดยอด
FC เพิ่นมาเยี่ยมมายามพี่น้องทางบ้านบ่าวไก่ทางบ้านบ่าวบอยทางบ้านห้อยดินนะครับแต่พอดีเห็ดยูคาอยู่นี่หลาย
มาครับพี่ ดอกงามๆเลยครับผมซ้ำนี่ก้อยแซ่บครับนี่
ดอกงามๆเนี่ย
เนาะนี่ครับนี่ดอกนึงนี่
ก้อยแซ่บก้อยแซ่บ
นี่ดอกหนึ่งนุ่มๆแน่นๆเลย
ผมมักดอกซ้ำนี่เด้อ
นู่นน้ำครับหุ่นแถวๆหุ่นมี
หือ
ครับหุ่น
นะครับพี่เออ
ครับนั่นหลายครับหลายเก็บครับเก็บนี่แต่ดอกนุ่มๆแน่นๆ
นี่ครับนี่
โอ้
ดอก
นี่ครับเอาดอกนี้ก่อนเอาดอกนี้ก่อนสองดอกสองดอก
นี่ครับดอกนึงนี่สองดอกมันบ่เห็นครับ
บ่เห็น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 
สองดอก
บ่เห็นครับบ่เห็นนี่ครับอีก
โอ้โห
พี่มีแต่ดอกงามๆครับพี่
เดี๋ยว ห้อยดินก็เจออยู่หุ่นอยู่ครับหมู่หนึงเดี๋ยว
เดี๋ยว
ไปเก็บ
หอบนึง
นี่ครับนี่
ดอกงามๆเลย
อุ้ย
ห้อยดินก็เห็น
ครับ
ไปโดน
ไว้แล้วครับเดี๋ยวเขาจังไปเก็บจังไปเบิ่งน้ำกันครับผม
ตุ๊กเพิ่นกินเป็นอยู่บ่ครับ
ค่ะ
กินเป็นอยู่บ่
เพิ่นมัก
โอ้
ดอกงามๆเลยนี่เพิ่นว่าต้มใส่หมากแข้งสุดยอดอายุตีนเจ้าดอกงามๆเลย
ก้อยสุดยอดเลยค่ะ
พี่ตุ๊กเอานี่ครับ
ต้มใส่บักแข่งเด้อ
อายาย
เสร็จแล้วมันบ่ขม
คุณพี่ตุ๊กคนสวยนะครับ FC เพิ่นมาเยี่ยมมายามก็เลยพาเพิ่นมาเก็บเห็ดนะครับ มาถือมือบ่มีเห็ดเนาะพี่ตุ๊กเนาะ
พี่ตุ๊กพี่ตุ๊กนั่นครับดอกนึงงามๆเลยนั่น
นี่เด้ดอกนึง
เก็บเอาครับเอ๋เก็บเอา
สอง โอ้ย
ครับ
เดี๋ยวลูกสาวสิเบิ่งได้บัด
นี่สอง
ครับผม
มีสองดอก
เก็บเอาเลยครับนั่น
อ้าวคุณแม่ยายไทยคือบ่เก็บ
พ่อยัง
หนึ่งสอง
ตัวพ่อสีขาว
พอสีขาวพอสีขาว
สองสาม
เก็บแม่แต้มนี่ไอ้ก็ได้คลิปอยู่นี่เลยไอ้ก็ทั้งทายอยู่
เก็บเลยเก็บเลยเก็บ
เก็บเอา
สารเหลืองจังไปเจ้าเบิง
เก็บเลยเก็บเอาเขาก็ไปให้เพื่อนเพื่อน
เก็บ
เขาก็ไปฝากพี่ตุ๊กก็ละ เก็บเลยเออนั่นนั่น
โอ้ยกินบ่เลย
โอ้ยพวกผมกิน
จนมาแจกคน
พวกผมเอาให้พี่น้องเพื่อนทุเสียเลย
นี่
นี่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 แต้ม
ครับผม
เบาแต้มครับ
เห็นผ่าน
พอเฮ็ดอยู่ค่ะหมู่หนึ่งครับพี่น้อง
ไอ้เจ้าเห็นอยู่ใส่
บอกพี่ทุกคนมาเก็บเอานะครับเป็น มาจากทางไกล ไปอยู่ไสจะเห็นอยู่ไสที่ค่ะ
เห็นอยู่ข้างมันออกอยู่ฟังน้ำผลงาน
นี่ แต่ว่าจะเห็น
บอยที่ได้ไพ่เพิ่นเห็น
โอ้
เขาเอามาแล้ว
พี่น้องมันม้วนนำกันครับในดงในป่าครับผมวันนี้ครับ
มันจะมีหน่อไม้แหน่งเดี๋ยวเอาให้
อ๋อ นั่นนี่บ่
ไก่มึง
พี่ตุ๊กไป
ไปจ้างโต๊ะ
นึกเขาได้ยังอีกคือ
เอาเบิดเลย
บ่ได้หยัง
นี่หมายขั้นกอบ่
เออ
ท่านขอ
เนาะ
มึงก็เห็นให้เพิ่งทำดอกเดียววะ
มีดอกเดียว
เฮ็ดนี่ก็จะเอาให้พี่ตุ๊กกลับเลย
ไปกับเบิ่งอยู่วะแม่
เออมันเกิดอยู่เหงาไว้หั่น
โอ้ยเอาไปกินเนี่ยเอาให้หลายสองแม่ลูกนึง
โอ้ยครับไอ้มันมึงไผกินครับ
เอาไปฝากพี่ฝาก
พี่น้องอันนี้
เอาไปแกง
น้องกินน้ำครับ
เห็นแกง
ให้เพื่อนเอาไปแกงให้ยังก็
พี่น้องแขกไปโลด
พยาบาลหมู่เพิ่นกินให้พยาบาลให้ยังไปสั่นเนี่ย
โอ้กระตาเฮ็ดเฮาสิไอ้
ปันกันไป
ด้วยครับพี่ตุ๊ก
โอ้ยพอเฮาพุ่นหน้าพุ่น
เอากระตาเฮ็ดเฮาอยู่ใส่แต้ม ฮะคุณน้ำเหล้าเอามาไหม เราถือไปแล้วสั่งแล้ว
ทีมงานป้าแตก ไปหมองได้
มาแบบ
ว่าทางไทยเห็นดีกว่านั่น
ไปหมองได้เป็นเดินเป็นเดิน เตะต่อก็สิ ติดตีนเผาสะตีบซะ
แต่บ่ฮู้ว่าน้องสร้างหน่อยน้องสร้างไง
คุณยายไพ่
บ๊ายบาย เมื่อละค่ะ
พอกันไหมครับ
เจอกันใหม่นะคะ
เอาหมากมาฝากถึง ก็เลยโอ๊ยเอาหมากมาฝากขายสวนเอาบ่ฮู้ค่ะในเมืองอุบลมันบ่มี
ครับ